สุดเลยว่ะ
บ่
ลงไปเจออีก คนเบิ่งนี่เลย โอ้ หลายแท้หลายว่ะ ได้ปึ๊บก็เอามาปิ้งปั๊บโลดเนาะทุกคน เป็นตาแซ่บคัก
งัวน้องแฝดที่เกิดใหม่เนาะ ตอนนี้ก็คือสิบ่รอดแล้ว
มีคนเกมแล้วหนึ่งทุกคน สบายดีทุกคน สบายดีกันยามเช้าหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้เนาะ น้องยูก็พาทุกคนตื่นแต่เช้าเลยเนาะทุกคน เพื่อสิพากันไปยามมองที่แม่ฮ้างไว้มื้อวานนี้เนาะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิได้บ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเนาะทุกคน แล้วเฮาก็มาบ้าน แต่ว่าบ่ตกแฮงเท่ามื้อวานเนาะ แต่ว่าน้ำห้วยขึ้นหลายกว่ามื้อวานทุกคน โห เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่นะ เบิ่งแม น้ำห้วยมื้อวานนี้ น้ำห้วยยังบ่ไหลมาจากนี้ มื้อวานนี้หั้นมีแต่ขึ้นมาหน่อยเดียว แต่มื้อนี้หั้นนะเต็มเลยอันนี้นะทุกคน นี่ ขัวนี่ก็อีกหน่อยหนึ่งสิท่วมละ โอ้โห ตอนนี้เฮาก็สิพากันไปยามมองเนาะทุกคน อากาศตอนเช้านี่ โอ้ เย็นสบายสดชื่นขนาดทุกคน รู้ไหม อากาศตอนเช้านะทุกคน แม่ฮ้องเฮา เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนแม่ฮ้องเอ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อแม่
ขึ้นน่ะแม่ ขึ้นตรงนี้
ปลาขึ้น โอ้ ขึ้นนี่
เออ ขึ้นนี่นะ
ได้บ่บัดนี้ ไปซื้อหมดละ
เอ้า มันลง
มันลงวะหรือมันขึ้น
มันลง
โอ้ย สิลง
มันขึ้นแล้วลง
สิมาน้ำห้วยใหญ่นี่ติ โอ้ แม่ อีแม่กะเบิ่งดู ไปนี่มองแม่เป็นหยังเต็มเลยบ่แม่ น่ะ
บ่ฮู้
เต็มขี้เถ้านะ
มันน้ำหลายมันก็บ่ได้
นี่ทุกคน เมื่อวานเฮามาเนาะ อันนี้ยังบ่เต็ม บัดนี้หั้นเต็มเลยบัดนี้เนาะ เบิ่งแม่ อยู่บ่อนเฮามามื้อวานนี้ อันนี้นะ ยังบ่ทันเต็ม ยังมีขอบอยู่ มื้อนี้หั้นนะ เต็มเลย อันนี้ กลางนาเห็นบ่ เฮอว่า เห็นแต่น้ำเลยอยู่กลางนานะ บ่เห็นฮอดว่าเป็นนาซ้ำนะ ซึ่งแม่หั้นเป็นคนฮ้างเนาะ แต่ว่าพ่อหั้นเป็นคนมายาม เนื่องจากว่าน้ำขึ้นแล้วแม่หั้นเอาบ่ได้ทุกคน แม่หั้นลอยน้ำบ่เป็น แม่หั้นลอยน้ำบ่เป็น แล้วแม่หั้นเอาบ่ได้ แล้วให้พ่อมากู้ให้ <laughs>
มานี่มาแต่ที่นี่
หน่อย เรียบร้อยมองเจ้าอันมือจิ้วแล้ววะนะ
ใช่ละ
ก็มาแล้ว ฝนตกเนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราพอสิไปยามนะทุกคนมาเบิ่งกันว่าสิถึกบ่
อันนี้คือหลักมันมองวันนี้
เออ
ฮะ
มองเกี่ยวซื่อ
ดูดูบนตีนเจ้าแหละเออลัดนี่
มองนะ
คนมันดูหลัก
อุ้ยได้ว่ะ ลึกเด้อ บ่แม่นน้อยๆเด้
อยู่ยาวแล้วจะจักปานเนี่ยแล้วก็นะ
เอาสลามไอ้นั่นออกก็ไม่ตนา บ้านมอง
ไปยามถึงพุ่นว่าพอ
นี่แหละ
อู้ออกมานี่นะ
เออ
มัดไปหาซื้อแม่
มันลงกอง
กูมีมองปะ
อ้าว
เขาเอาเลยสิ
บ้า
เออ
ว่าไอ้โพนี่เนาะ <laughs> เป็นตาตกใจได้พุ่นมาพุ่นไปบ่เห็นหมอว่าซั่น
แม่ลงบ่ได้แล้วเลย
สิถึกอยู่บ่ทุกคน เออสัวพออันท่วมอันคอแล้วแม่มันรีบหัว <laughs> ปอ
ไปทุ่มอยู่คนละ
ได้จนเต็มเลยพุ่นนะ ขี้เหงื่อดอก พุ่นนะจะเป็นลั่นขี้เหงื่อนะ
ปลาตัวนึง
อู้ได้ปลาตัวหนึง
ก็ไปซ่อมพุ่นเนาะ
อืม
ปอ
คือ
ได้ปลาได้ตัวเดียวเบิ่งขี้เหงื่อ
อยู่ไม่ได้ละ ซ่อมไม่ได้ละ
โอ้ได้หลายขนาด พุ่นน่ะอู้พี่อยู่พี่อยู่พี่พุ่นน่ะป้า
ไป เดี๋ยวปลานี่สิอย่าง
ได้อันขี้หมูหั่นน่ะ
ห่างมาทางแซกแซกปี แซกหลายพูด
เออซ่าๆลาวห้างหั่นแหละ
แซกหลายพูด
บ่ได้เนาะคันว่าอยู่เขียมบ่ได้อู้ได้
จะปลา นี่แหละ
นี่ได้สองตัวอีก
ได้ก่อนเลย
นี่อีซื่อเออพุ่นแหละ มันถึกแต่อยู่แคมหยังวะ
ไปเว่าเสียขวัญแม่เหมือน
อืม อย่าว่าเด้อว่าบ่ได้เด้อปลาใดเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นประวัติก็เชื่อว่า จะมองอะไร
<laughs> บ่ได้สองตัวก็ได้ตัวหนึง
คนขั้นอาจารย์
เมื่อวานนี้น้ำแห้งซ้ำนี่แม่ก็ที่ห้างได้หวะ
<laughs> ทองคำ
เขาก็ได้อยู่
เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยโอ้
มันสุดดีป่ะ
บ่
ลงไปเจออีกโอ้
โน่
ให้บ่ป่านะ
ป้า คุณน่ะแม่
กันว่ามันมีขี้เหงื่อนี่ก็พอได้กินอยู่
คุณน่ะ มีแถมนี่ได้ไล่อ่ะ
มีขี้เหงื่อนะครับ กันได้
พอกูพอยกขึ้นมาหน่อยนึงดูเด้อ
เนี่ย
พี่ก่อนนะ
นี่ เอาละ ปลาละ
ดี นี่ อย่าว่าเด้อว่าบ่ได้เด้อ
สุดดีป่ะ
แม่นเพิ่นว่าสุดโลกนี่ น้ำติ่มหน้าทุกคนใช่ไหม คาดว่าเข้าป่าปีนี้นะแต่ละคนนี่ซักบ่ทันจักคนเนาะ ซักก้อนเนี่ย
ทางกะเฮา
ซักก้อนที่สุดแล้วมีแต่เหือนน้องแฟดทุกคนหลังจากนั้นก็จึงมีคนนำมาซักตับหลังเนาะส่วนน้องแฟดซักก็วันที่29เดือน5แล้วทุกคน เบิ่งเขากับบ่ทันแท้ปกติเขาซักแล้วมันปกติแล้วมัน
ไป
วันเดือน5วันที่20ปลายเริ่มซักแล้วทุกคนแล้วมาปีนี้
ดูไหม
แม่นอยู่
ปลา
นี่ นี่พุ่นน่ะโอ้อย่าว่าเด้อว่าบ่ถูกเด้อพุ่นน่ะ
อันนี้ปลาดุก
พุ่น
อันนี้ปลาขาว
จ้านี่ พุ่น อย่าว่าว่าบ่ถูกพุ่น
ปลากด
ว้า
ตัวอยู่มง สาว30ตัว
เดี๋ยวเราก็สิพากันกลับเลยเนาะทุกคน
อ่ะ
กลับไปซ้อมหมองก่อน <laughs> ขี้เหงื่อหลายโพดหลายคนปลา
ขึ้นแง่ไปทางหน้า
เออ
ขึ้นที่กลางข้างอาจารย์ทั้งข้างไปทางเราบอก
จะ สมพอเห็นอันเราสูงอยู่ข้างหน้าประตูน่ะจนว่าได้ย่างซ่องแตะเฮาก็
เอาไปเอาให้เอาไว้ไปทอดคนไปค่าย
บ่ เอาก็อีเมห้างกันนี่หันมีแต่ขี้เท้าหวานได้ประมาณ10ปลายโตแหละ ทุกคน มาแล้วไม่หนีเพิ่นว่าเมื่อวานนี้มาได้อยู่ว่าเพิ่นถามเมื่อกี้นี่เนาะว่าได้อยู่ว่าห้างมองได้ว่าน้องอยู่ว่าได้อยู่แต่ ว่าได้อัน จะขี้เหงื่อหลายคนเนาะ คือเพิ่นว่าเมื่อวานน่ะป่าขึ้นเอาเท่เอาว่าทุกคนขึ้นน่ะไปขึ้นอยู่ห่างอันหนาน้องแฟดเนาะมันมีห้วยนะมันมีสองแยกนะทุกคนแยกนึงแล้วแม่นไปทางหนาน้องแฟดแล้วแยกนึงหันลงหมู่บ้านเนาะแยกนึงแม่นผ่านหมู่บ้านแล้วแยกนึงหันแม่นมาทางหนาน้องแฟดลงมา คือบอกกันเลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปขายเป็นเป่าเป็นเป่าว่าซั่นป่าขึ้นหลายเด้ หลายว่า จนว่าได้ไข่ว่าเป็นเป๋าซองเป๋าเพิ่นเอาเมื่อวานนี่นะ เห็นอยู่น้องแฟดก็ว่าน้องแฟดเห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่ามันขึ้นทางนั้น จนว่าเพิ่นเอาหมดละจึงฮู้ว่าป่าขึ้นทางนั้นมึงแม่ไอ้นี่ก็ใช่เพราะว่าบ่ได้อยู่อันในบ้านนั่นคนแล้วก็เลยบ่ฮู้ว่าป่าขึ้นบ่อนใดแด้แล้วก็อยู่ไกลหมู่เด้หั้นนะส่วนเพิ่นอันสิโทรไปมันก็หมดแล้ว <laughs> เพราะว่าเฮาไปอยู่อันพูนก็มีแต่2-3หลังคาเนาะคันอยู่ในบ้านนี้มันเป็นทึดตาถือมันป่าขึ้นเฮาก็ฮู้เด้เนาะเพิ่นต้องแห่กันไปจังซี่นะแต่ก่อนเฮาอยู่ในบ้านแล้วแม่นได้ป่าหลายๆทุกคน ไปเดี๋ยวเฮาสิไปซ้อมหมองก่อนเนาะ ป่าของเฮาที่ได้ในมื้อนี้เนาะทุกคนป่า ได้หลายเว้ย นี่เฮาซ้อมหมองแล้วแล้วเฮาก็อุ้ยปดุก เฮาซ้อมแล้วเฮาก็พากันมาเก็บเนาะ <laughs> ปลาในมื้อนี้ได้หลายเติบอยู่พอกินเช้าแล้ว ปลาดุกพุ่นปลาดุกตัวนึงพุ่น เอาเงี้ยงออกแล้วตรงยาน ได้จักตู่นับหนึ่ง ได้อยู่ เปล่านับก่อน2 4 6 8
9
10
11
12
13
14
15
16อู้ได้16โตทุกคน
17 นี่นะ
คือเดี๋ยวเอาบ่หมด เกิดพอหาย
โอ้ย
งัวก็พองัวก็ได้นี่เนาะทุกคน ปลาที่เราได้ในมื้อนี้เนาะก็สิได้อยู่ประมาณนี้ นี่เลย
โถที่หาง
17ตัวอีพอสิไปห้างอีกสิห้างอยู่ขัวนี่ ได้พอกินเช้าเนาะ
แม่ไปเยี่ยมมึงนางพานะ
คนอื่นได้ขายเราได้กินเช้า หลังจากที่เรายามมองไปแล้วทุกคนเราก็เก็บปลาเกียบสิเมื่อแต่แม่หันบ่ทันเมื่อเนาะแม่หันว่า ใจหันคิดฮอดนาสิพากันข้ามนำไปเบิ่งนาก่อน เพราะว่ามื้อนี้หันน้ำขึ้นแห้งกว่าเดิมเนาะทุกคน ยานอันขี้เหงื่อมาปานหนาเพิ่นว่าแล้วสิไปกวดเบิ่งนาก่อนถ้าเป็นจังใดก็สิเก็บขี้เหงื่อออกจากนา ถ้าว่าขี้เหงื่อมานะทุกคนมาบัดเดียวเลย มาแล้วจะพอ จนเต็มนาเลย คันมาน้ำนะ น้ำนี่ก็จนเต็มเลยนะน้ำนานะเสียทีแต่ว่ากาบ่พอเนาะทุกคนกายังบ่เป็นตาดำแม่ว่า นู่นแหละ อาทิตย์หน้าพุ่นเลยเนาะประมาณที่วัน พุธพฤหัสพุ่นแหละ จึงสีดำเนาะ มื้อนั้นท่านเอาปุ๋ยมามื้อนั้นท่านเอาฝุ่นมาใส่ แล้วจึงเขียวขึ้น ป้า ทุกคน เห็นจนตกใจ นึกว่าทะเลอยู่สิเดินมาซะเนาะ โอ้จะวันรีบปอดเลยพุ่นน่ะ อันนี้นาน้องแฟทุกคนคันว่าดำนี่บ่เป็นตะดำแท้ คันเข้ากาเป็นตะดำก็บ่ได้ดำเนาะนำหลายกว่านา
บ่แม่นอันน้ำปลาไม้ปานอยู่อัน ได้
ไม่ปานอยู่อันนั้นวะห้องเมืองปากค่ะวะนำคือคืนแท้คืนว่าเนาะ เนาะ เต็มนาเลย โอ้โห สมโพย อันนี้แห้งเบ้อว่าอันนี้นะขี้เยื่อนะพุ่นนะ ลายเทลายว่า สะอ่อนจักมันมาจากกระเดือกขี้เยื่อนี่นะ ไล่เขาหนานี่อีกทุกคนนะ น้ำเต็มนาเลย ป่าขึ้นอันนี้แหละ แต่ละปีได้ปีนี้ยังบ่ <laughs> โอ้ข้าวกานี่ก็ยาวแล้วเด้นี่นะ คันดำนี่พอดีบ่ปิดสายกาเลยเนาะ คันดำนะ โอ้งามขนาดเลย มือนั้น เป็นปลอดปลแลดแล้วเอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายมาใส่ทุกคน อันนี้นะงามแท้งามว่า ตาไอ้ตัวเหลืองๆค่ะนะมือเอาขี้ฝุ่นมาใส่ให้แล้วมันเขียวเขียวกว่าอันอื่นแล้วสุดท้ายตาพวกนี้ละเขียวกว่าตางามๆมันอีก โอ้ อันนี้เป็นข้าวไก่น้อยเนาะทุกคนแม่เอามาแต่ซำเหนือแม่สิลองปลูกข้าวไก่น้อยเบิ่ง อันนี้เป็นข้าว เป็นข้าวยิ่งลักษณ์เนาะ เพราะว่า ได้ยินแต่แม่ว่าแตะก้อนท่าน คุณยิ่งลักษณ์ท่านเพิ่นเอาเข้ามาให้กับพวก ปลาไหลนี่เนาะทุกคน ปลาไหลปักนึ่มหั่นนะเนาะเพิ่นเอามาให้เฮ็ดแนวแล้วบัดนั้นเขาก็ไปโคนแนวจากเพิ่นมาเนาะแล้วหันซื้อเขาหันละบ่ฮู้ซื้อฮู้แต่ว่าคนเอามาให้ซื้อว่าคุณยิ่งลักษณ์เนาะแล้วก็เป็นเขายิ่งลักษณ์มาเลยทุกคน อันนี้กินเนื้อจนว่าปานเหมืองเพิ่นว่า สิพาทุกคนไปเบิ่งเหมืองก่อน เหมืองเนี่ย น้ำมันเต็มเลย ผู้ใดก็จมว่าบ่มีน้ำบ่มีน้ำบัดน้ำมาแล้วมาเอาเที่ยวว่า นี่นะ โป๊ น้ำซัดแห้งขนาดทุกคน ขี้เหยื่อมาปานที่ขัวนี่ สมโพไปบ่ได้
เนี่ยมาตันอะไรพี่
น้ำขึ้นแห้งแห้งว่าเนาะ
คนตันหมดแล้วมัน
ฮะ นี่เด้อ
เพิ่ง
เออ ปานนำ
แล้วเจ้าฮ้อนบ่ค่อย
ออกบ่ได้ติ ออกบ่ได้แล้ว
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคน แล้วเฮาก็สิบ่รอช้าเนาะ รีบไปคั่วปลาที่เอามาปิ้งกินเนาะทุกคน ปิ้งปลาใหม่ๆ เนาะ เป็นตาแซ่บแฮง หลานกับพ่อตู้เพิ่น <laughs> หลานกะจอมขี้ดื้อขี้ดื้อ สิปิ้งปลาสดๆ แบบนี้เนาะทุกคน ปิ้งปลาใหม่ๆ แบบนี้แซ่บๆ เด้ ไม้ขีดจักไปทางใดเนาะ ปิ้งปลาใหม่ๆ อันนี้นะ ไข่เต็มท้องเต็มท้องเลยทุกคน ยังบ่หมดอีกนี่ อ๋อ ได้หลายอยู่เด้อเนาะ พอกินอยู่ นี่พอกินข้าวได้ พอกินได้คาบหนึ่งทุกคน นี่ ว้า สุกข้างหนึ่งแล้ว โอ้ สีงามขนาดทุกคน ปลาใหม่แบบนี้นะ แม่ หอมๆ แหละ เป็นตาแซ่บคักทุกคนแม่ อ๋อ ปลาใหม่ๆ สดๆ เนาะ ได้ปึ๊บก็เอามาปิ้งปั๊บโลดเนาะทุกคน กลิ่นหอมว่าซั่น เป็นตาแซ่บคัก สีออกมาเหลืองๆ เลยนะ เป็นตาแซ่บขนาด ไข่เต็มท้องเต็มท้องอยู่เนาะ บางตัวก็ขึ้นมาไข่ เกียมไข่ละ บางตัวก็ยังบ่ทันไข่เนาะทุกคน
โอ้ ทุกคน หลังจากที่เฮายามมื้อเช้ามาแล้ว บัดนี้ละแม่หั้นเอาไปห้างใหม่เนาะทุกคน แล้วแม่หั้นกลับมายามพุ้นนะ ได้หลายเด้ หลายว่าพุ้นนะ ป๊า แล้วตอนนี้พ่อหั้นกะสิไปห้างอีกเนาะทุกคน ปลาขึ้นห้วยเพิ่นว่า แม่ ห้ากระทืบดินะ นี่ยังใหม่ๆ ยังดิ้นอยู่ นี่
ขึ้นบ่ได้
โอ้ ไข่ยังเต็มท้องปลานาง อันนี้นะทุกคน พ่อกำลังสิไปห้างใหม่เนาะ เพราะว่าตอนนี้คือปลากำลังขึ้นใหม่ เพราะน้ำมันกำลังยุบลงแล้ว ทุกคนเบิ่งนี่เลย โอ้ หลายแท้หลายว่ะ เออ มึงไหม อันนี้คือฮอบที่สองเนาะ มันขึ้นมาใหม่เนาะทุกคน มึงไหม หลายแท้หลายว่ะ พุ้นนะ โอ้ พี่น้อง นักเกนักว่าเนาะ บ่เพื่อมื้อเช้านี่เด้ แม่หันไปยาม แม่ไปยามสุดสองตอนนี้นะ แล้วพ่อหันสิไปยามสิไปห้างอีก อันคันฮู้ว่าขึ้นจังซี่นะสิห้างไว้จักสองตอน ตอนแรกคันพ่อสิไปห้างแล้วกับแม่เนาะ แล้วพ่อบ่ไปพ่อว่า
ปรากฏกับป่าแล้ว
อันมีคนห้างอยู่บ้านพ่อหันเนาะทุกคน
น้ำฝน
แล้วพ่อหันบ่ห้าง แล้วแม่หันไปห้างอยู่กองเนาะ
ไปห้างบ่อนก้อยหัน
ก็เลยว่าได้ห้างแต่ตอนเดียว
โค้งไป
แล้วสุดท้าย
ห้าง เดียวกัน
ป่าขึ้นนะทุกคนเบิ่งแม่ โอ้ สะอ่อนสะอ่อน
เป็น
พุ่นนะ
ก็จะเอาหมองบอกไป
โอ้โห
ข้ามมา
พี่น้องสะอ่อนแฮงพุ่นนะ ป่าขึ้นแท้ขึ้นมาตอนแลงเนาะ ไป เดี๋ยวเราก็สิปลดป่านี่ก่อนเนาะทุกคน แล้วก็สิเอาไปย่างเนาะ ทุกคนข่าวร้ายสุดๆเลย งัวน้องแฝดที่เกิดใหม่เนาะ ตอนนี้ก็คือสิบ่รอดแล้วทุกคนเบิ่งแม่ ตาย แต่ว่ามันยังบ่ทันตายเด้อเนาะ มันหันเจ็บท้องแม่มันหันบ่เอานมให้มันกินเด้อทุกคน แม่มันนะเฮ็ดคือบ่มีลูกนี่แหละบ่สนใจลูกเลยเนาะ แม่หันแม่อำหันเอายาดีเจ็บท้องมาให้มันกินเบิ่งแมงวันตอม เบิ่งแมงวันตอมมันแม่ทุกคนเบิ่งแม่
ทั้งเอานมมากิน
ทั้งเอานมทั้งเอายาให้กินมันก็บ่กินเนาะ
มันบ่ฮู้ลูกแล้ว
แล้วมันก็บ่ฮู้โง่หัวละตอนนี้นะ อันแม่เอาให้กินจังซั่นนั่นนะทุกคนมันดูดบ่เป็นแล้วเด้อเนาะเฮาก็เอาอันนี้เซอร์ให้มันนี่นะนี่ เฮาก็ซื้อเฮาซื้ออันซื้อนมเล็กตะซอยมาซื้อมันเนาะแล้วก็เต้าดูดนี่เฮาก็เอาเต้าดูดให้มันดูด แล้วมันหันดูดบ่เป็นแล้วทุกคน ดูดบ่เป็นแล้วแม่หันเอาอันนั้นหันเอาซื้อกระป๋องมาไงซื้อปากมันเอามันก็บ่กิน มันคายออกมาหมดเลยแม่ ตายตายอีตุนเนาะทุกคนแม่แมงวันกระตอมแม่ เจ็บท้องนะขี้เป็นน้ำ หลับตาสูบๆอยู่เนาะแต่ว่าอันเอจังซี่นะหลับตาสูบๆนะถามว่ามันสิตายบ่ บึดนึงเห็นมันยืนได้แต่ว่าบ่เป็นใดบ่เป็นจังใดแล้วบึดนึงก็เห็นมันนอนอีก พ่อแม่มันบ่กินละมันกินบ่ได้ละหั่น มันบ่กลืนเลยนะทุกคน เอายาเซอร์กินเมื่อกี้นี่ มีคนเกมแล้วหนึ่งทุกคน <laughs>
เกมที่หนึ่งค่ะ หอมกันหอมกันหอมกัน
<laughs> บ่ได้สนเลยนะสนล้านก่อน
แม่คนป่วยยังไม่เข้าแม่ <laughs> สินำคนละนำได้
พอมาแปลงบอล
อาการเป็นยังไงบ้างน้องบอม <laughs> คือได้ใส่สโลปนะทุกคน ตอนนี้ก็ น้ำก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะ ยังบ่ฮอดครึ่งว่าซั่น <laughs> ยังบ่ฮอดครึ่ง
หมดแล้วก็ ไวก็
มันวูบซื่อๆคือว่าบ่ฮอดครึ่งแต่ที่จริงมันฮอดครึ่งแล้วก็
เอาหน้ามาเจาะ
ອາການນ້ອງບອມຕອນນີ້ກໍຄືແບບດີຂຶ້ນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກິນຂ້າວໄດ້ແລ້ວ ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນຂ້າວເนาะ
แต่ก็ยังมีบางเทื่ออยู่เที่ยวไปเข้าห้องน้ำเนาะ
แม่น น้องบอมหั้นถอกท้อง แล้วก็เจ็บกระเพาะเนาะทุกคน แล้วก็เป็นไข้เนาะ แม่ก็เลยพาไปซื้อน้ำ ใส่น้ำ
หลังจากที่เฮาได้ปลามาเนาะทุกคน เฮาก็มาแผ่เฮ็ดย่างแบบนี้เนาะ เพื่อสิตุนไว้ดนเนาะทุกคน นี่ ตุนไว้ได้กินนานเนาะ เอ้ย ตุนไว้ไว้กินดน <laughs> เฮ็ดไว้กินดนเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ มื้อนี้น้องยูก็พาทุกคนไปยามมองเนาะ แต่ว่าการยามมองครั้งที่สองบ่ได้ไปนำ แต่ว่าแม่เอาปลามาเนาะทุกคน ปลาหื้อบักหลายๆ เนาะทุกคน แล้วก็พาทุกคนกลับมา น้องบอมก็ไปใส่น้ำเนาะ ตัวงัวน้องแฝดตอนนี้คือ มันมีอยู่สองทางเลือกทุกคน เลือกที่หนึ่งก็คือรอด ถ้าแม่มันให้กินเนาะ ก็คือทางเลือกที่สอง ถ้าว่ามื้อนี้ฝนตกอีกแล้วแม่มันบ่ไปหา ก็คือมันบ่รอดเนาะทุกคน ต้องรอลุ้นกันอีกทีเนาะว่าสิรอดหรือบ่รอด เพราะว่ามันหั้นขี้เจ็บท้องหั้น แม่หั้นเอายาให้กินแล้วเนาะ เอายาให้กินละ เอานมให้กินละมื้อแลงนี้เนาะทุกคน โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ ถ้าไผมักคลิปแบบนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อ และครอบครัวเนาะ บ๊ายบาย